สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันก็คือเป็นเครื่อง VENAFLOW ELITE นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับบริษัทส่งมาให้เรารีวิวนะครับนี่มีอะไรบ้างถ้าลูกค้าซื้อนะครับขอดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี่นะครับจะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับ VENAFLOW นี่ของประเทศอเมริกาเนาะ
ใช่ครับผลิตเม็กซิโก
เอามาให้ลูกค้าดูหน่อยอันนั้นไอ้อะไรเครื่องอะไร
คู่มือภาษาอังกฤษ
โอเคอันต่อไป นี่จะใส่ packaging ดูดีมาก VENAFLOW ก็คือเครื่องที่บีบรัดเส้นเลือดนะครับเป็นของประเทศอเมริกานะครับ หน้าตาน่ารักมากเลย สุดยอดขอดูโดยรวมหมุนไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือมีที่จับให้เนาะแล้วก็
ยืดได้ยืดได้
มันยืดได้เวลาไปเกาะข้างเตียงเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคแล้วอันนี้คืออะไรข้างบน
นี่เป็นปุ่มกด
ภาษาอังกฤษขอดูหน่อยขอดูปุ่ม
ที่จะ ไม่ใช่ปุ่มวิธีการใช้งาน
ปุ่ม on off อะไรแบบนี้ใช่ไหมเครื่องนี้มันทำงานยากไหมครับไม่ยากเสียบอันนั้นก็คือมันมีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ
ไม่ยากครับ เสียบสายเปิดเครื่องใช้งานได้เลย
อ๋อแล้วมันก็จะบีบรัดให้ลูกค้าเองมีอะไรที่แถมให้มากับ
ได้ครับ นี้เป็นขา
ขานี่เราโดยปกตินะครับก็คือต้องคิดเงินนะเนาะแต่อันนี้ช่วงโปรโมชั่นก็คือแถมให้ชุดหนึ่ง ขาก็จะยาวเต็มขาเลยนะครับ นี่ขาใต้กล่องคืออะไร
นี้ก็จะเป็นสาย ต่อขา มีสายไฟ
ต่อขา
จะทำสายต่อเข้าเครื่องตัวนี้
โอเค สายสองเส้นนะมีสองเส้นหมดยัง
หมดแล้ว
โอเคถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักแชทหาร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากเลยนะคะยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ